สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้อง เช้าคลิปเลี้ยวแล้วก็หมู่เพื่อนในเฟซบุ๊กของข่อยเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ป่ายางพี่น้อง ข่อยมานี่ตั้งแต่มื้อคืนแล้ว ฝนตกตั้งแต่มื้อคืนพี่น้อง <laughs> ตกบ่เซาเป็นฝนนั่นยิ่งเสร็จแหละ ตกมาแลมเสียมแสนี่ แต่ก็ดีอยู่ มื้อวานนี่บูมกรีดไว้ ข่อยมาวังหนีวัง 2 สิ 3 ทุ่มแล้ว มาหยอดกรดเอาพี่น้อง บูมกำลังไปขุดหน่อไม้ อันนี้ถ้วยข้าวหมาพี่น้อง อีหนูดีกับอีหนูหลิง อีปุยบ่ได้มา เอาไว้ก็เป็นหมู่อีน้ำแข็งอยู่บ้าน กำลังแล่นมา บูมไปเอาหน่อไม้อยู่พี่น้อง ว่าสิขุดหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม มื้อใดอัน <laughs> จังใดมื้อนี้ยางก็บ่ได้กรีดแล้วแม่พี่น้อง มื้อคืนนี่ข่อยมาหยอดกรดเอา ดีอยู่ มื้อวานนี่กรีดยามมื้อเว็น ยามมื้อคืนมาหยอดกรด กับบูมกรีดเติมได้สองแถวนี่ ได้มาแล้วหน่อหนึ่ง <laughs> มาทิ้งไว้ มันเอาถุงไปใส่เอาอยู่ ก็สิขุดหน่อไม้ซางกอเก่าแล้วพี่น้อง ที่เคยลงคลิปไปนั่นแหละ นี่อยู่ตีนภูนั่น บูมไปถุงไปใส่มาอยู่ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มอยู่บ้าน คือสิบ่ได้กรีดดอกพี่น้อง มื้อคืนก็ มื้อแลงก็สิบ่ได้มาดอก ฝนนั่นต้นยางมันเปียกแล้วพี่น้อง กรีดไปมันก็ไหลออกข้างต้นบ่ลงปู อะหนูหญิง นะพี่น้อง ผู้พาบูมไปขุดหน่อไม้ อันนี้แล้วพากันกินข้าว กินข้าวกับน้ำยาขนมเส้น มาพี่หนูหลิงมา หนูดีมาให้บ่ เฮ้ย หนูดีอยู่ใต้เถียงบ่นี่ ข้าวหมา กินข้าวกับน้ำยาขนมเส้น ตีน <laughs> น้ำยาให้กันน้ำยากะทิพี่น้อง มีตีนไก่ มีลูกชิ้น มาพี่มา หนูดีว่าบ่ ฮะ หนูดีว่าหนูหลิงบ่ บูมมาไป เอิ้นบูมมาเบิ่งดิ บูมมาไป ไก่มาไป บูมไปเอาหน่อไม้เด้อ ที่เห็นบูมออกมาเขาสิถ่ายสู่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง อยู่ตีนภูอีหนูหลิงแล่นมาว่าหั่นแหละ เราถุงไปใส่อยู่ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม <laughs> มาแล้วพี่น้อง คนไปขุดหน่อไม้ จักเหลียว มึงอย่าใส่ความมันเนาะหนูหลิง หาใส่ความมัน ใส่ความมันไปเป็นหมู่มึงก็ดีแล้วตัว จะหน่องามๆ แบตก็สิเบิดพี่น้อง สิลงไปถ่ายสู่เบิ่งใกล้ๆ แม่นบ่หนูหลิง แม่นความเขาบ่ ลักหน่อไม้เขามากินบ่ ฮะ เขาแฮงว่าอยู่ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ถุงก็บ่มีดอก มีถุงเดียวนะพี่น้อง ถ่ายเบิ่งใกล้ๆ หน่องามพี่น้องเอ้ย เปียกขี้ตม ฝนตกแม่
ดำเบิด ตอนนั้นดำนา
หน่อมีแต่หน่องามๆ พี่น้อง มันเปียกขี้ตมนี่จักหน่อยนะพี่น้อง
เป็นหน่อไม้ไร
นี่เด้ ล้างแล้วมันก็ขาวจังซี่แหละนี่ ก็สิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เหลืออันนั้นกระปุกเดียวอยู่บ้านน่ะ แกงกินลงท้าย อันท้ายคลิปนั่นแหละ
แซ่บหลาย
แซ่บตัวพี่น้อง มันเฮ็ดเองแซ่บ บ่แซ่บ บ่แซ่บก็สิว่าแซ่บตัวเจ้าของ กำลังถ่ายดีๆ พี่น้อง แบตเบิดเบิดนี่แหม เพิ่นเขาสิมาส่งของก็ฟ้าวเด้พี่น้องมื้อเนี่ย 4 โมงแล้ว ว่าสิเอาฟืนก็บ่ได้ฟืนดอก เบิ่งพี่น้อง ฟืนเปียกเบิด ข้อยเอาฟืนไปดังไฟอยู่บ้านมื้อน่ะ อันฟันกองไว้แหม พาเบิ่งปอกหน่อไม้นี่จักหน่อย เปล่าพี่น้อง หมู่บ้านนี่เขาโทรมาบ่ได้รับโทรศัพท์ อันชาร์จไว้หม่องหนึ่ง เจ้าของอยู่ในเฮือนเนาะ โทรมาสองสาย เขามาส่งมาดน้ำแล้ว ข้อยสั่งไว้ ก็เปล่าจักหน่อยเด้อ น้องปอกแล้วนี่ ข้อยล้างไปแต่น้อย เบิ่งสภาพก็ตอนนี้กับตอนนี้เพิ่นนะ ฝนตกฝนหย่อยไหมเพิ่นนะ
ไปดำนามาให้
เปียกครับที่บ่รถ อีหนูลิงเหรอ หมู่ไปเฮ้ย หมู่ไปนำกันน่ะ
ลักหน่อไม้บ่ ใช่
อันน่ะ
ว่าขุดได้ตรงไหนเนี่ย
อีหนูลิงอะนะ อยู่ใต้หั่น ดำๆ แหล่ๆ คือหลานข่อยละพี่น้อง อันนี้อันหนูดี อันนั้นหนูลิง
กูหาอยู่ทำไมวะ กูได้ตรงไหนมันได้ส่ำนี้วะ
นะพี่น้อง ให้บูมปอกก่อน เขายังเขาสิถ่ายอีกเด้อพี่น้อง เขาสิโทรไปถามอันเคอรี่ก่อน เขาสิมาส่งของให้ข่อยนี่ เดี๋ยวถ่ายมันฮอดจัก 30 วิก่อน เดี๋ยวมันติดบ่ได้ ส่งบ่ได้อีก ยากก็พี่น้อง เขาบ่เอาโทรศัพท์เจ้าของถ่ายนั่น เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินตั๊วพี่น้อง ยามอยากก็ได้แกงกินตั๊ว ถ้าเจ๊มคิดอยาก ใครเนี่ยก็ซื้อเขาอยู่เด้
มันยังไม่มีเวลาไปหาดีๆ อยู่หูนั่นแหละเนาะ มันเฮ็ดไว้จัก
ทั้งยากกรีดยางพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก
บ่ต้องเอาหลายนั่นแหละเนาะ
ได้กรีดแน่ บ่กรีดแน่นี่
เอามันได้จัก 10 ขวดนะ มันเริ่มพอกิน กินไปมันเขาหงกูล้างมันนะ ล้างมัน ล้างง่ายแล้วอยู่บ้าน
บ่ล้างบ่ยากดอก ไปนั่นไปโลด
มันดำ
ไปล้างอยู่บ้านเฮาก็ได้ เอาน้ำฝนฮองอัน ฝนตกใส่ก็ใส่กะละมัง ดึกใส่ ดึกใส่กะละมังโลดตั๊ว ตั้งไฟไว้พี่น้อง ว่าสิต้มมาม่ากิน เดี๋ยวข้อยสิโทรไปหาอันเคอรี่ส่งของ เอาอย่างเขามาส่งง่ายแล้วข้อยไปบ่ทันน่ะพี่น้อง เบิ่งดินติล่ะ ตื้นว่าซั่น
ลงไปได้
เออ ย่านฟ้าวนำเขาน่ะแหม บ่มีคนรับไว้ให้
4 โมงเช้าอ่ะ
ตอนนี้ก็สิ 5 โมงแล้วพี่น้อง เหลืออีก 4 นาที กำลังปอกอยู่ ปอกไป ปอกไปพอแล้วๆ พี่น้องนี่ บ่ได้ปอกดีดอก กะว่าไปล้างเอาอยู่บ้านน่ะแหม ให้มันนั่น อันขนไปง่ายๆ น่ะ มีแต่ขี้ตม ข่อยเอาสกอตไบรท์ล้างออกซิเด้นี่ ถูออกล้างให้มันได้ปอกง่ายๆ ได้หน่อไม้ไร่หน่อหนึ่งพี่น้องนี่ เอาไปเอาบักบูมมาจะไปฝากย่าพะนะ ย่าเฒ่าแหละ แล้วก็สิมาเทหาแมวให้ข่อยละติป่านนี้
ไปเก็บให้ข้างล่างอยู่ มีสองหน่อสามหน่อ
พี่น้อง ตอนนั้นมันขี้ตมหลาย นี่ หน่อน้อยหน่อใหญ่นี่ อันแก่แล้ว อันนี้แช่น้ำไว้ก่อน เขาสิใส่ถุงนี่ ถุงก็บ่มีใส่ดอก ไปบ้านนำข่อยเบิ่ง สิล้างงามๆ สิบอกให้เบิ่งดอกพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนคลิปนี้ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ จักมีแนวใส่บ่ดอก ขนไปหลายๆ ก็ได้ ปุกมีปุกเดียวหนึ่ง ปุกหนึ่งก็คาหน่อไม้อยู่ ไปฟ้าวปอกฟ้าวไปบ้านพี่น้อง เอาเถอะ ก็ได้ลงแล้วก็ให้ลง มันไปจักนาทีครึ่งซะไป เขาสิไปลงคลิปนั่น เขาบ่อยากลงคลิปสั้นพี่น้อง เขาอยากให้จักนาทีครึ่งไปเลยแหม เพราะว่าข่อยเอาโทรศัพท์บูมถ่าย บางเทื่อมันส่งแล้วมันนั่นบ่ได้ บางเทื่อก็ส่งคลิปบ่ได้ โทรศัพท์ข่อยแบตเบิดพี่น้อง เทิงเงินของเขามาส่งของนี่ ปอกพอลวกๆ ไปก่อน คันเอาไปก็ขี้ตมเอเล่อยู่ จั่งเจ้าข่อยถ่ายให้เจ้าเบิ่งนั่นแหละ ขี้ตมเต็มถุงอยู่ ล้างแล้วก็พอเบิ่งนี่จักหน่อย มันค่อยไปซอยอยู่บ้านไปล้างออกอีกจักน้ำหนึ่งพี่น้องล้างพอแล้วๆเอาน้ำฝนนี่แหละ นี่ ค่อย ตรงไว้น้ำ ฝนลิ้น ค่อยไปล้างอยู่บ้านอีกจักรอบหนึ่ง เอาพี่น้องเนาะสุดท้ายแล้วนี่ สิได้กลับบ้านแล้ว อันนี้หน่อไม้ไร่เก็บไปสิไปเก็บข้างล่างให้ย่าอยู่บุมว่าทางลงไปป่ายางนั่นแหละ สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องนี่ นี่ล่ะอันใด บอกได้นี่กับอยู่ในน้ำอีก สี่หาหน่อ แม่นคือเบาแท้
ไม่รู้นะซับเอาบ่
เนื้อซับก็ซับเอา เก็บไปกินนะพี่น้องไปกินเจ้าของ อันนี้บ่มีกับข้าวก็พอได้แกงกินอยู่เด้ แกงซื่อๆก็แซ่บบ่ต้องใส่ตอนก็ได้พี่น้องแกงเผ็ดๆพอได้ซดน้ำแหม
นี่เหรอถุงน้อยๆเนาะ
เนี่ยอยู่หัวบันไดอันนี้ สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องคล้องน้ำเขามาส่งของหมู่บ้านนี่บ่ได้รับโทรศัพท์นี่ โอ้ยก็สิเหลือน้ำพี่น้อง เหลือซื้อท่อมาวางท่อน้ำตัวบัดนี้ เขาเฮ็ดวางเรียบร้อยแล้วเด้สิข่อยถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งแล้วเขาเอาดินมาถมมาหยังแล้ว สิได้เอาฟืนอีกพี่น้องเบิ่งฟืนอยู่เทิงเถียงแล้วพี่น้อง5-6ด้น ฟืนอยู่บ้านก็เบิด บ่มีฟืนหนึ่งเขาอันนี้ เตาแก๊สก็บ่ได้เปลี่ยนเงินใส่เบิดซะก่อน
ส่วนไม่ได้คือขาด
ขาดบ่ คอยช่อยย่อไปบ่ได้ก็ ถุงมันพลอยเนาะหำ เอาวางไปโอ้ดากดำเพิ่น ชุดบ้านบาไปขาดหน้าพี่น้องไปขุดหน่อไม้มามันนั่งขุดเอาเพิ่นน่ะ เปลี่ยนคือหยังนี่
เรียกว่ากูคาดหน้ามาเนาะ
<laughs> แล้วพี่น้องก็ขอไปเอาฟืนก่อน เดี๋ยวไปบ้านบัวเอาถังอันนั้นถังน้ำออกมาตรงน้ำในห้องน้ำน่ะ ขอไปเอาฟืนอยู่เทิงเถียงก่อนพี่น้องหมาซะนี่ก็สิกลับบ้านแล้วเขาแล้วนี่ ตอนนี้ก็5:16 นพี่น้องเตรียมของแล้วอันนี้หมาสวนข้างๆพี่น้องส่วนทางหน้าปากทางมันออกทางเหมือนป้ายางข่อย สองตัวนี้แหละนี่เขาได้ฟืน ฟืนกับฟืนดังแล้วเด้พี่น้อง <laughs> มันบ่มีเห็นไหมฟืนเปียกเบิดนะที่ตั้งเสียงอันที่ดังแล้วดังบ่เบิดก็มีนี่ได้ฟืนกับหน่อไม้ อันบูมไปหาหน่อไม้ไล่น่ะไปหาหม่องหันแล้วพี่น้องบางทีทางลงไปเดี๋ยวเบิ่งก่อนได้หลายปานใด ได้บ่หำ อยู่ข้างล่างอีกบ่ได้มาเบิ่งจักหน่อยก่อน ถ่ายสู่พี่สู่น้องก่อนได้หลายไปหักแก๊กๆก่อนหั่น เอาไปฝากย่าพี่น้องเขาไม่ได้กินดอก ฝากย่าเถาแล้วแล้วมักหน่อไม้เถอะเนี่ย ไหน ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ ไปกลับบ้านกันไปเอาเก็บข้างล่างต่ออีกเยอะ เบิ่งพี่น้องน้ำยางข่อย น้ำฝนเต็มโปยางนี่ถ้านี่ล้างโปกับเครื่องแล้วพี่น้องล้างโปกับพ่อเอาเจาะหนึ่งหันปูมันแวะหาหน่อไม้ หน่อไม้ไร มื้อนี้บ่ได้กรีดแต่พี่น้องมื้อคืนนี่ได้กรีดเพิ่มสองแถวกับปูมขี่ใบเพิ่นนะ พากลากอยู่ ซ่อนบ่ได้พี่น้องข่อยย่างเอาทางมันมืนแหม ทางภูมันก้อนหินโคโลคิลี มืดๆในเรียนหยอดกดล่มเนี่ยพี่น้องเนี่ย อันตรายคือหยังนี่อันนี้หน้ายางมันตายพี่น้องบ่เห็นโปยางกรีดหลายหน้ายางมันตาย เอาพามาเจ้ามาเบิ่งน้ำยางข่อย ถ้าได้พ่อเคิงปูอยู่ ไอ้บูมันขี่ลงไปก่อนก็สิยางเอาเพิ่น พายางเบิ่งเงินชมวิวน้ำพี่น้องนี่ ให้บูมไปก่อนเพิ่นหมากะเลียนน้ำก้นแหละหมากะเลียนทรง มาอยู่น้ำกินน้ำเฮาแหละคันเฮามาผิดก็ได้ ให้ไปพี่น้องเกียไปสิตนซากค่ะบ่ให้กินก็ได้งอกะมาเฝ้าอยู่เป็นบางเทียเวลาเฮาหยอดกดกรีดยางเนี่ย ได้เวียกอยู่เป็นบางเทียเขาขี้ข้านเขาก็บ่ไปเขาก็นอนอยู่ใต้เถียงอะแต่เขาก็มาตลอดละหมาซุ่มนี่ ชีวิตไปใส่ก็มีแต่หมาแต่แมวพี่น้องเอ้ยไปใดก็ได้ หมาก็จะมันหูจักคักมาอยู่มากินน้ำเฮาโลด เขาคอยเปียงย้อนเขาเกียหมา <laughs> เกียแมว เขาก็เปียงย้อนเกียหมาเกียแมวเลยพี่น้องข่อยก็บูมบ่กินซ้ำใดดอก หมาอยู่บ้านก็สองตัว หมาก็เป็นหมาเจ้าของจักตัวพี่น้องมีแต่หมาคนอื่นทั้งนั้นน่ะ อีแข็งอีน้ำแข็งน่ะหมาบักตามหมาน้องบูมมันเอามาเลี้ยงแต่มีเดี๋ยวมีสองตัวชื่อว่าน้ำแข็งกับน้ำโคกตัวหนึ่งมันตาย ก็เลยเรียกอีน้ำแข็ง แตก่อนหน้านั้นกับหมาบักด่างหมาหน้าอ้นนั่นแหละมันเฮาคนดีเพิ่นก็เลยมาไว้หน้าเขาก็เลยได้เลี้ยงเอา ต่อมาก็อีปุยนี่เด้ หากัดสิ่งกัดของหมาบักจวบไปละ เขาก็เลยให้มาเลี้ยงอยู่ป่ายางก็ได้เกียร์เอาตัว ถ้าบ่ให้กินก็สิตัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปหั่นละ ฮะ <laughs> อีหนูหลิงตื่น ไม่ว่าชีวิตมีแต่หมาแต่แมวมาจองกินน้ำยังวะแต่แมวน่ะข่อยอยากเลี้ยงเองดอก
บอกเลยมีดซับหัวมึงนะ
หนูลิงถอยไปอีนี่น้อยนี่มันมากินหน่อไม้ตัวพี่น้อง เขาไปขุดหน่อไม้มันก็ไปลักหน่อไม้เขากิน
อันนี้น้ำไม่หยังวะ
จักว่า
อันนี้มันไม่น้ำไม่อะไรเนี่ย
มันพี่น้องทางลงมันมืนแหมเขาเลยบ่ขี่ เขาสิไปขึ้นปากทางพุ่นละมอง
ไม่หยังวะมันไม่น้ำไม่อะไร
จักไปให้ยาเบิ่งตัว กินได้คือกันนั่นแหละ ยาเฒ่าแล้วมากมากตัวหน่อไม้ประเภทหน่อไม้นี่บอกโลดว่า มักคัก อันนี้ผู้ซอยอันนี้หนูดีอันนั้นหนูลิง คือหลานข่อยค่ะข่อยคิดฮอดหลานนั่นนี่ข่อยอยากเมียบ้านเลยพี่น้อง คิดฮอดท้องกันท้องแทงกับท้องก้อนเบิ้งให้น้องบุงขุดมันก็ขุดน้ำเขาหั่นน่ะ มันสิขุดเอาตีนน้องใหม่หรือเปล่าหั่นน่ะ
โอ้มองผม หนาแม่งอดจะเฮียตัว
เฮ็ดโตปันหมาข่อยได้พี่น้องค่ะบูมันเบือนตรงนี้แล้วมันติด แต่ขันน้องคนก็สิว่าหมาข่อยแหละเนาะสองตัวนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องหมาสวนข้างๆฟังตรงขามเพิ่น ไอ้เห็นมาอยู่มากินน้ำเฮาขันเฮามามันอยู่เฮาบ่กลับมันก็บ่ไปหมาก็ได้ ใส่ถุงเท้าปลาหลานข่อยยังไงนี่ พี่น้องมึงสวนข้างๆเพิ่นน่ะก่อนขี้ยางเพิ่นจุบปุกจิปิเพิ่นท่านได้ขายอยู่ข่อยน่ะท่านได้คือเต็มโป้ยข่อยขายเลยข่อยบางเทื่อนั่นข่อยเงินข่อยเบิดข่อยขายเลยเด้ นี่สวนเขาอีหนูดีเนี่ยนี่ฟังนี่กับฟังตรงขามน้ำ อีกฟังพุ่นก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องอันนี้ของข่อยดังนี้ นี่แหละฟังข้างล่างของข่อยอันนั้นข้างบนอีกส่วนหนึ่ง แนะนำปลาอย่าง
มีดไหมบ่ตรงเลยปะครับด้วย
ไปหนูดิ่งไปเบิ่งดิอีน้อยนี่ขุดหน่อไม้ดีดีแต่อีหนูลิงเนี่ย อันเขาขุดออกแล้วมันขุดน้ำก้นเขาตัว มันขุดกินมันหรือว่าจัก กินหน่อไม้เป็นอยี่เด้หน่อยๆนี่กินเบิดทุกอย่างเนี่ย แกงหน่อไม้ก็กินเป็นเนี่ย ต้มมาม่าเผ็ดๆเอาใส่พริกมันก็กินใครไงตอนนั้นบ่เรียกกินพี่น้อง
หาอย่างก็ซับด้วยกระไป ไม่ กำลังชง ไว้ก่อน
พี่น้องนอน
กำลังออก
หน่อไม้เห็นมัน อยู่ในจุ่มนั่นแหละนี่
ฝนตกมันสินะน้ำมันออก
นี่ ฝนตกลิ้นก็หน่อไม้ก็ออกนะเด้พี่น้องนอนนั่น นี่นะอยู่ใต้ตีนอีหนูหลิงอยู่ใต้ข้างมันน่ะ
ใบมันไหล
มื้อนี้มันเวลาเหลือพี่น้องบ่ได้กรีดยางให้กรีดแต่มื้อคืนนี่ก็เลยมีเวลา
ยากอ้อม
หาเลาะ
ไหลเนาะนี่หางเบิ้ง ต้นเนี่ย
ไปเบิ่งฟังพุ่นพี่น้องนะ สองขี้แหลงนี่ก็น้ำน่ะหยอกกันแล้วบัดนี้เนาะ อย่ามาหยอกกันใส่คลิปกูหลายเดี๋ยวก็ว่าเป็นคลิปความรุนแรงอะหยอกกันแห้งน่ะสูน่ะ กูสิผิดกฎชุมชนอีกแล้วกูเห็นแต่ติดเหลืองติดแดงอยู่ เนี่ยอย่ามาหยอกกันใส่กล้องเอ๊หมู่นี่ เดี๋ยวเขาสิว่าเป็นคลิปความรุนแรงอีกเด้ เพิ่นยังพากันว่าหมาหยอกกันแห้งก็ว่าเป็นคลิปความรุนแรงไงพี่น้อง เฮาเพิ่นบ่ได้ว่าเป็นตาหักคือกับเฮาเด้พ่อใหญ่มากเนี่ย กูจะมาหยอกกันนี่มึงปั๊มกันแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นบอกยาก ผู้หนึ่งท้ายคลิปนี่สิมาหาหยอกกันเอ๊สูเนี่ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นั่นแหละ มันค่อยกรีดยางอย่าหยอกกันโอ้ยโดดใส่กันแล้วพี่น้อง โดดใส่กันแล้ว เดี๋ยวสิเขาสิว่ากูลงคลิปความรุนแรงกับผิดกฎชุมชนอีกยากอยู่ ยังต้องหัวแต่ลงคลิปลงโพสได้นี่ บูมเป็นคนหาเขาเป็นคนไทย คนน่ะพี่น้อง อันมันอันฝนตกนะโป้งคักโป้งแหน่หญ้าไหมเพิ่น
อันนี้ตัวไหนแม่บอก
แล้วแต่มึงอยากเอาก็เอา บ่รู้ดอก พี่น้องฝนตกแสงกับขาวจันทานจังซี่ตัว มันก็บ่ได้น้ำยางตัวเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เดี๋ยวลองขึ้นกัน เนี่ยว่า
สภาพคือฟ่องบ่โฟกัสว่ะ พี่น้องมาเบิ่งกำลังปรุงโอ้ย ทั้งท้ายกระเป๋า <laughs> ทั้งอยากถ่ายคลิป เห็นบ่นี่ภาพชัดบ่นี่ สองนอเลยนี่นี่ กำลังขุดเอาอยู่นะ โอ้ยหนักกระเป๋าท้ายบ่ถนัดหนักกระเป๋าแห้งพี่น้องมืดเด้อจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันอยู่ใต้กอไผ่แดดก็บ่มีมื้อนี้ โอ้โอ้โอ้ยขอยสิล้มข่อยหนักกระเป๋า กระเป๋าคือหนักแท้วะ เกือบกับมื่นพ่อเกือบเดี๋ยวเดี๋ยว ขอออกไปนอกก่อนขอยอยากถ่ายให้หมู่เจ้าเห็นหน่อไม้เถอะเด้ ยุงกัดมือข่อยเลยเนี่ย ว้ากระเป๋าขึ้นหนักกว่ามัน2 โลกับบ่ปาน หนักคักหนักเนี่ย ทั้งหมอแบตทั้ง power bank ทั้งสารพัดแนวแหละพี่น้องในกระเป๋าข่อยนี่ก็หาหมองว่างก่อน ตั้งข่อยถ่ายคลิปไว้แล้วข่อยหนัก บูมไปหาให้คุณ
กำลังออกว่ะ น้อยบอกให้
ก็บ่ได้ขันเขาไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มันก้มยาก ภาพสั้นก็ อดเอาพี่น้องภาพสั้นก็ได้ ข่อยถ่ายอันข่อยใส่ไม้เซลฟี่พี่น้องมันไม้กันสั้นผลไปแล้วอีน ผู้ซอยอ่ะผู้ซอยขุดอ่ะ
ไปว่าต่อขุด
อีหนูลิง มึงขุดว่าหันในที่มึงขุดออกไปแล้วพอแต่มึงหันถอยออกไปมันไปขุดนั่นต่อที่มึงขุดน่ะแม่บวม อีหนูลิงแม่ หนาไม่ได้ขี่ยางพี่น้องอีนี่หน่อยมันกินน้ำยางเนี่ยนี่อีหนูลิงนี่ ไปขาบโปยางเขาออกไว้แล้วเขากรีดยางแล้วมันน่ะ คักคือ นี่น้องข่อยไปเบื้องหนามันติดหนามันติดหนายางนี่มันติดยางหนูลิงแล้วเนี่ย <laughs> เขาไปกรีดยางเขาหันหลังไห้มันขาบโปยางออกหนีป่าเขา ถ้าเขากัดโปยางเหรียญอีนี่หน่อยเนี่ยมันบ่ธรรมดาเด้เนี่ย กินน้ำยางหุ่นมันน่ะเขากรีดใหม่ๆน่ะ5 โมงกว่าพี่น้องหาไปหามาขอยานมันเที่ยงอยู่ ถ่ายได้หลายคลิปนี่จังน้อยพี่น้องให้มันต่อๆกันเอาไปต่อคลิปแล้วก็ไปลง YouTube พร้อม บอกว่าอย่าหยอกกันเบิ่งซุมนี่พอได้เด้
ช่วงนี้ไงมันจะออก
คันคลิปยาวแล้วลงยากพี่น้องใจข่อยอยากไล่พุ่นละพี่น้องแต่ว่าข่อยคันไล่แล้วก็ลงเงิน YouTube บ่ได้แหม เออเออเออโอ้ยยุงกัดหนายุงแฮงหลายพี่น้อง หญ้าหลายก็ยุงหลายเด้ เฮ้เฮ้อย่าหยอกกันบอกว่าอย่าหยอกกันเอ๊ะซุ่มนี่ นี่มาหยอกกันใส่กล่องข่อยอีกแล้ว เอ๊ะซุ่มนี่แหม พี่น้องมีแต่ปลาหน่อไม้ มันบ่ได้กรีดยางพี่น้องแห้งก็เลยเหลือคันได้กรีดยางเมื่อย กรีดหยอดกดเสร็จเดี๋ยวกลับบ้านเลยมันบ่ได้กรีดนะ นอนซื่อๆมื้อนี้ไปหยอดกดอันเก่าซื่อๆ บ่ค่อยมื่นเกือบ แต่ล่มแถมื่นเกือบแหมเกือบเปียกพี่น้องข่อยถ่ายนี่ฝนก็ตกดินเนี่ยพี่น้องว่ามันบ่ตกเด้ ฝนหย้อยอยู่ ยุงคือหลายแท้เอาพี่น้องระวังรอหาหน่อไม้ ก็พอเบิ่ง อันขันต้นขันบ้านข่อยในเอิ้นต้นใบลำห่างพี่น้องนี่ เอาไว้ยำใส่บาตรนี่ อันภาษากลางเขาเรียกว่าต้นสาบเสือพี่น้องเป็นแผลแผลสดแผลยังยำใส่บีบน้ำมาใส่น้ำเขียวปีปีดีดีเพิ่น เต็มป้ายางข่อยอยู่ <laughs> นั่นน่ะ เป็นบาทเป็นหยังใส่ดีดีพี่น้องบ้านเจ้ามีบ่แบบนี้ก็สิมีอยู่ดอกเนาะแต่ละบ้านมันก็สิเอิ้นบ่คือกันบ้านข่อยเอิ้นต้นใบลำห่างบ่นะ หมู่บ้านมึงเอิ้นหยังก่อบวม หญ้าบักฝรั่งพุ่นนะ บ้านนาดวงจังหวัดเลยเขาเอิ้นว่าหญ้าหมากฝรั่งพุ่นนะ บ้านข่อยก็เอิ้นต้นใบลำห่างหั่นแหล้วนี่ ต้นสาบเสือนั่นล่ะยำใส่บาตรดีๆเวลายุงกัดข่อยมาเย็นหยอดกดข่อยก็เอานี่แล้ว มือเปลี่ยนฉี่ยางนะข่อยก็เอานี่แล้วหูดหนาหูดน้ำหยัง ให้เนี่ยอย่าล่ะพี่น้อง น้ำเขียวๆมันออก ข้างล่างนี่ยุงหลายเป็นต้นนายพี่น้องเนี่ยต้นไม้มันหลายหญ้ามันเกิดหลายมันก็อยู่น้ำนี่แหละ โอ้ยคันมือพี่น้องยุงกัดมือข่อยถ่ายคลิปอยู่ก็ได้ อันนี้เด็กหญิงนูหลิง จักมันซื้อหยังดอกพี่น้องมันเป็นหมามาแต่ใส่บ่จัก ที่แรกมันมีอีโคลากับอีหนูดีโคลามันตายอีนี่ก็เลยมาอยู่แทนนี่ มันมากับอีหนูดีข่อยเลยเอิ้นมันอีหนูหลิงจักมันซื้อหยังดอกคันเอิ้นว่าหนูหลิงก็ฮู้จักซื้อเจ้าของอยู่เด้ <laughs> ว่าเจ้าของซื้อหนูหลิง มาแต่ใส่บุเพิ่นก็ได้ เขาแต่เห็นนี่กันล่ะมากกรีดยางปีนี้ พี่น้องตอนนี้ก็5:30เขาพาเจ้ายางเบิ่งโอ้ยจะเป็นนอกล้วยสมนี่พี่น้องสะออนนั่นนี่ บูมันอยากได้อยู่เนาะมันย่านแต่ว่ามีแย่มาปลูกหรือเปล่าอยากคนไปปลูกบ้านอยู่ กล้วยสมพี่น้องนี่ ทางที่บ่ค่อยยางจังไดพี่น้องเบิ่ง เบิดแล้วล่ะพี่น้องสวนยางข่อยสุดซ้ำนี่อันนี้ก็ฟู้ยพุ่นน่ะพี่น้องสะออนนั่นน้ำยางเพิ่นเนาะเพิ่น สวนตุปูติปิอันนี้สวนนั่นไม่ใหญ่อีหนูดีกรีดพี่น้องอีหนูดีคืออีหนูหลิง สวนไม่ใหญ่กับผ้าเบิ่งทาง ได้เดี๋ยวยางเอา ซุมนี่เห็นเขาเห็นข่อยมากกับมาเด้ สุอย่ามาหยอกกันโอ้ยสุจะเป็นมวนหลายเนาะหมาก็ได้ หยอกกัน ว่าได้ไปสิพิษกดเขาเอ๊สูนี่ไปยางไปดีๆเด้อย่าหยอกกัน เนี่ยพี่น้องอันนี้ก็ของเพิ่น สวนข้างๆอันนี้ของแม่ใหญ่อีหนูดีเพิ่นกรีด ฟังพุ่นกับแมนที่ของเขาอีหนูดีหลายอยู่ ของข่อยกรีดผู้เดียวก็ซ้ำนี่แหละ เขาไม่ได้กรีดนะบูมกรีดข่อยทาไปหยอดกดทาเทน้ำท่าหนายางให้ซื่อๆ บอกก็ยกไว้อย่าหยอกกัน <laughs> นะพี่น้องกอไผ่ที่มันมีอยู่แล้วอันนี้มันอันกอน้อยอยู่ข้างล่างก็มีอีกกอไผ่ เนี่ย ข้างมาปลายางข่อยโอ้ยยุ่งไหม ยังหลาย มื้อแลงก็สิบ่มาดอกพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ส้มอยู่บ้านเพิ่นแล้วมื้อแลงก็ได้ เฮากลับก็กลับพุ่นน่ะเถียงกันแม่ใหญ่มันอยู่หั่นน่ะพี่น้อง สิไปพาไปเบิ่ง นั่นแหละพี่น้องนี่แหละทางสุดเนี่ยดินกะลม พุ่นน่ะ ป้ายางหนูดีเนี่ยเถียงเขานั่น เป็นสิเดี๋ยวทาจังน้อยกันบวมนี่ นี่ก็ป้ายางยาแม่ใหญ่อีหนูดีเพิ่น อันนี้ก็สวนข้างๆจ้ะพี่น้องนี่ทางเขาไปเขาไปในยังค่อยเป็นสวนยางข่อย นะพี่น้องเท่านี้เขาก็สิกลับบ้านก่อนพี่น้อง 5 โมงกว่าๆแล้ว